สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะกลับไปขึ้นดอยในฐานะศิษย์เก่านะคะ เริ่มต้นก็คือกินข้าวเช้าที่โรงแรม แล้วก็มีประชุมค่ะ ประชุมทั้งวันเลย นี่ก็คือ แวะกินขนม แล้วก็ดูดิ ชีสมันยืดมาก อันนี้คือบูคาโน่หลังมอนะคะ หลังมช เราเป็น นักศึกษามชเป็นศิษย์เก่ามชจ้ะ นี่นะจ๊ะ และนี่ก็คือย้ายที่ปั่นงาน แล้วก็ประชุมต่อ ประชุมยาวไป เราไปซื้อโพลารอยด์เตรียมมาถ่ายกับน้องรหัส แต่ก็ไม่เจอกันจ้ะ
รีวิวห้องกันค่ะ เราก็จองในช่วงรับน้องขึ้นดอยนะ ปกติรับน้องขึ้นดอยเนี่ยคนก็จะมากันเยอะมาก ที่พักก็เลยจะเต็ม แต่ว่าเราอะรีบจองเลย โรงแรมนี้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ใกล้ๆมอเรา แล้วก็ มันราคาดี ไม่ว่าที่ไหนค่ะ ก็เหมาะแก่การทำงาน ปลั๊กอยู่นี่นะคะ ตู้เย็นเตรียมเสบียงค่ะ แล้วก็ Wi-Fi นะคะ Wi-Fi เขาก็มีค่ะ
อันนี้คือเราเตรียมทำเข็มกลัดมาแจกเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพราะว่าครบรอบ 10 ปีทำมา100อันจ้ะ แต่แจกจริงๆก็คือ 20 อัน เพื่อนมาน้อยมากเลย ไม่เป็นไรเจอกันคราวหลังเนาะ ประทับใจมาก เพราะว่าหลังมอมีร้านฟิล์มด้วย แล้วก็ฟิล์มเราพัง เขาก็เลยให้ยืมกล้องฟิล์มใจดีมากๆเลย อันนี้จ้าเราก็มาที่อ่างแก้วมานั่งชิลๆคิดถึงวันวาน แล้วก็มาเจอเพื่อน เพื่อนก็จะแบบ ตื้อๆกันหน่อย
เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำ เมื่อกี้เข้าห้องน้ำอยู่ดีไม่ก็เต้นตก เห็นไหมมึงไม่ทันมันอ่ะ
เที่ยงคืนไม่หลับไม่นอนก็ยังมากินขนมกันอีก ฉันจะตื่นไหวไหม
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 9 โมง เราก็กำลังจะออกจากโรงแรมเพื่อไปรอน้อง ไปรอรถที่สารธรรมค่ะ แล้วก็ขึ้นรถไปบนดอยหาน้อง แต่อีเพื่อนที่บอกว่าจะไปให้ไปดูน้องตอน 6 โมง ตอนนี้เดินไปกับน้องแล้วค่ะ งงมาก เดี๋ยวเราเจอเราจะไปถามนะคะว่ามันคิดยังไงหรืออะไรกันอยู่ที่ไม่ได้เตรียมสังขารไปเลย แล้วก็เดินกับน้องค่ะ และเราเนี่ยจะไปทันน้องไปถึงโค้งสปิริตไหม เพราะว่าน้องตอนเนี้ยถึงไฟป่าแล้ว เลยไฟป่ามาแล้ว ปะค่ะ โชว์ slow life อย่างเรา เสื้อม่วงใส่ไม่ได้นะคะ ใส่สีดำค่ะ รอแก๊ปวินมานะคะ
ถึงแล้วจ้าหน้ามอก็จะมีความรกรางนิดนึงเพราะว่าเขามีเริ่มกิจกรรมกันไปนานแล้ว แล้วก็นี่ก็เป็นน้องวิจิตรศิลป์นะ
จากศาสนาพุทธมหายาน ฮินดูและความเชื่อดั้งเดิม ตลอดจนดินแดนแห่งนี้ยังได้เป็นถิ่นฐานของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายเผ่าพันธุ์ มาหล่อหลอมอยู่อาศัยร่วมกัน เป็นวัฒนธรรมหิมาลายันหนึ่งเดียว
รีบหารถแดงขึ้นเลยจ้าล่าสุดก็คือเสียไป 50 บาท
นี่เราอยู่ไหนของ ดอยสุเทพค่ะ คือเดินไปไม่ไหวแล้ว ขึ้นไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่ามันติด เราเลยต้องเดินขึ้นไปค่ะ และจะทันไหม เดินเดิน เดินไปเถอะ นี่นะคะ บายก็คือ
อีก1 กิโลแล้วค่ะสู้ สู้ตายสู้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยจ้ะ
นะคะก็คือ ใกล้ถึงโค้งสปีดแล้ว ไม่ก็ มารอน้องๆแล้วนะคะทุกคน เดินต่อไปค่ะ
คณะแรกที่เรามาทานก็คือคณะพยาบาลจ้า
แกะทั้งหลายแกะทั้งหลาย
ต่อมาด้วยเทคนิคการแพทย์จ้ะ
พวกเราฝ่าฟันกันมาสุดๆแล้ว ถึงจะมีคนล้มไประหว่างทางบ้าง ไม่ไหวบ้าง แต่สุดท้ายเราก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือพากันขึ้นไป เป็นหนึ่งเดียว ตอนนี้ ขอให้น้องทุกคนเตรียมพร้อม วิ่งขึ้นมาทาง วันนี้เราจะเป็นเสียงให้กึกก้องไปทางดอย หัวแขน ก้าวยาวๆ
คือจะบอกว่าเห็นน้องๆรับน้องขึ้นดอยจริงๆอ่ะเดินมาแบบ10 กว่ากิโลเลยนะ เราก็คิดถึงวันวานที่ เคยเป็นปีหนึ่งเคยเป็นปีสองปีสามที่ขึ้นมาดูแลน้องขึ้นมาเป็นน้อง flashback มันก็กลับมาแล้วก็ทำให้คิดถึงบ้านหลังนี้มากๆเลย พอระยะเวลามันผ่านมา10 ปี มันก็ทำให้เรานึกถึงว่าใน10 ปีอ่ะมันผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกันกับเพื่อนของเรา น้องคณะเรามาแล้ว เย่รอดูเลย แอคบาแอคบา
อย่าลืมนะว่า เราไม่ได้มาคนเดียว เรายังมีเพื่อน มีพี่ มีใครอยู่ข้าง มาน้องๆมาสักการะ พระธาตุดอยสุเทพ ใครที่ไม่ไหว ลุกขึ้นมาครับ อีกแค่คงเดียว ลงเหมือนกัน เราจะผ่านไปด้วยกัน ไปกันครับ เราจะไป บนพระธาตุดอยสุเทพด้วยกันนะครับ
เตรียมวิ่งค่ะ3 2 1
แอคบาแอคบา
เอาจริงป่ะ ทุกปีที่กลับมาเป็นศิษย์เก่า เวลาเจอฉากเนี้ย น้ำตามันจะคลอทุกทีเลยอะมันคิดถึงแบบ ตลอดเวลายาที่ผ่านมาที่เดินทางมากับเพื่อน แล้วก็ตลอดเวลาที่เราเรียนจบแล้วเราก็มีเพื่อนที่คอยประคองอยู่ข้างๆก็จริงๆนะ เพื่อนก็ไม่เคยทิ้งเราจริงๆ ขอบคุณบ้านหลังนี้มากๆที่ทำให้เจอทั้งครูทั้งเพื่อนที่ดี รักมากๆเลยค่ะ ระหว่างทางที่ขึ้นดอย แล้วก็ระหว่างทางที่เราใช้ชีวิตต่อจากเนี้ย เราก็จะมีเพื่อนมีพี่ และนี่คือคณะเราคนเยอะมาก ก็เลยต้องกอซะหน่อย มันเยอะมากจริงๆ ศิษย์เก่าอ่ะ ก็คือจะใส่เสื้อม่วง แล้วก็จะยืนอยู่รอบข้างๆทางที่น้องกำลังจะเดินขึ้นไป เป็นภาพที่ดีมากเลย
ไม่วิ่งแล้วมันคนจ้าจัด
เดี๋ยวนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ว่าไหนคุณจะเป็นร้านกาแฟไงคะ
นี่ไงเดี๋ยวไปกินกาแฟ
ร้านกาแฟเยอะแยะ
แทนว่าจะนอนไม่ใช่เหรอ
แผนว่าจะนอนด้วย
และคนนี้บอกว่า อ๋อรีบรีบไปขับรถให้ปามาไงคะ
ยังไม่เขายังไม่ลงมาไง
แล้วทำไมเดินมา กี่โล14
ก็จากครึ่งมอไม่ใช่หน้ามอนะเดินตั้งแต่หน้าหอสองหญิงมา
เก่งมาก เพื่อนเก่งที่สุด ค่ะเดินย้อนวันวาน
หลายจุดของมช.คือพัฒนาดีขึ้นมากกับตอนเราอยู่จริงๆ และนี่คือคณะเรา ตอนที่เราเรียนอยู่นะ แล้วก็ไปสันทนาการหน้าคณะเนี่ย คือจุดซ้อมของเราเลย คิดถึงมากๆ
ความเป็นนักการตลาดค่ะ ที่ทำงานได้ถึงวันนี้ ก็เพราะคณะ นะคะ ทัวร์คณะค่ะทัวร์คณะ ค่ะทัวร์คณะ ทัวร์คณะค่ะ ขึ้นไป ทัวร์คณะ นี่นะคะ คณะนะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นโถง
คณะเราก็จะเป็นโถงตรงกลางนะ มันก็จะมีหลากหลายสาขา แล้วตอนที่แต่ละเรียนเสร็จกันอะไรเงี้ย เราก็จะแบบแวะมาเมามอยกับเพื่อนสาขาอื่นแมเนจอะไรเงี้ยบัญชี สนุกมาก แล้วก็จริงๆนะมาคณะ ก็ทำให้คิดถึงเพื่อนคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันรุ่นน้องอะไรเงี้ย คิดถึงเหมือนกันนะ อยากเจอมากๆเลย คณะเราล่าสุดอัปเดตก็คือมีคาเฟ่ในคณะแล้ว
นี่ก็คือ มีคาเฟ่
อันนี้คืออยากลองมากินนานมากแล้วนะ ได้มากินนะจ้า อร่อยมากเลย เราว่าเราชอบมากๆเลยนะ
ของฉัน
เพื่อนเราก็วุ่นวาย แม้กระทั่งการสั่งไอติม ไปดูค่ะ ดู
มีโรยอะไรด้วยเหรอคะคืออะไรคะ
เป็นแครกเกอร์บดครับลูกค้า
คืออะไรอะแนนถามอะไรอะ
นี่นะคะ อ่างแก้ว วิเพื่อนๆ
เราไปเดินขึ้นเนินฝั่งนู้นค่ะ ไกลไป
รูปนี้มันก็ไม่ไหวไงตอนแรกมันสวยเว้ยตอนแรกก็สวยแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวเจ็บขา
เดี๋ยวเลื่อนไปดูตอนขึ้นดอยให้อีก เยอะ
เหี้ยคนก็เหนื่อย
ทะเลาะอะไรกันนะ
ไม่ได้ เนี่ยเราอยากถ่ายตรงนี้ด้วยกัน
แน่แล้วมึงเป็นไรอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
คือจะให้ถ่ายกล้องมาด้วย
พูดถ่ายยัง
เอาเสื้อเอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้า
ไม่ได้เอามา
ทำไมเวลาที่ถ่ายอีหม่ำต้องมีปัญหากันตั้งแต่มหาลัยยันตอนนี้วะ
อยู่ในรถ
มันมีอะไรมันคือปัญหาอยู่ที่อะไร
เนี่ยมันไกล
และอีหม่ำก็แบบไม่ได้อ้วนแล้วนะ
มุมแกจะใกล้กว่า
มุมอะไรมาใกล้ไหน
ดูนะ เห็นไหมเห็นไหม
เอาอย่าเลยใกล้ๆ
ระยะมุมมัน
ไปยืนไปยืนไปยืน
แกชอบมุมกว้าง
เออใกล้ๆแหละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคไหมใกล้ละ
นะ อยู่นั่นน่ะ อยู่นั่นจะรู้ได้ไงอ่ะอ๋อเสื้อม่วงอย่างเงี้ยเหรอ
อีหม่ำหล่อขนาดนี้โปต้อง
อีแมนก็เดินเร็วมากไม่ได้ดูเลยว่าอีหม่ำเดินดมยาดมไปด้วย
โลทูอ่ะแล้ว นี่นะคะ
นอกจากอ่างแก้วยังเป็นสถานที่ที่สวยๆสำหรับทุกคน จริงๆมันมีความหมายกับเด็กมช.หลายๆคนเลยนะ ถ้าให้เรานึกก็คือเพื่อนเคยจุด Happy Birthday เป็นคำ Happy Birthday ให้เราในวันเกิด ให้นึกก็คือเคยมาดูดาวกับเพื่อน น่ารักมาก แม้กระทั่งเวลาสอบเครียดๆก็จะมานั่งอ่างแก้วแล้วก็นั่งทำใจจ้ะ และก็ยังเป็นสถานที่ขอแต่งงานของเรา กลับมาที่การถ่ายรูปของอีหม่ำกันต่อนะจ๊ะ
มันไม่ได้อ่ะ
ให้มันทำยังไงอ่ะ
ไปหน่อย เรียกตัวมา
จริงๆการที่ไม่มาเดินหลังลงดอยมาเดินที่อ่างแก้วมันเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มาเดินที่อ่างแก้วด้วยกันอีกทีเมื่อไหร่ คิดถึงนะ แม้จะอยู่ห่างกันแต่ก็ยังสัมผัสความรักที่เพื่อนมีให้ เสมอมา
หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจะไปไหน